คลิปนี้ผมจะพาไปสำรวจ ตัวละคร ของตัวละคร ในแมป Skibidi Block เหลือ การป้องกัน อันนี้แหละการป้องกัน ล้อมซุปเปอร์ กล่อง อันนี้ Skibidi Block นะครับ ทีนี้ผมก็เล่นตั้งนานแต่ผมไม่กลัว ทำคลิปและมันจะไม่มีใครดูผมก็เลย เข้าไปทำตอนที่ผมยุ่งๆตอนผมว่างๆเพราะที่ผมไม่ลองคลิป ผมยุ่ง ผมยุ่งเรื่อง แล้วผมเรียนต่อผมก็พักเรียนบ้าง พักบ้างเล่นเกม คลิปตอนแรกจะทำคลิปแต่ ตอนแรกทำคลิปแล้ว ก็ไม่ได้ออกชั่นก็เลยเลิกทำคลิปไปก่อน แต่มีผมจะบอกข้อเสีย ผมเลิกทำแอนิเมชันแล้ว DC 2โอเคนี่คือตัวละครผมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนทำ T-shirt กันนะครับอันนี้ T-shirt ผมไม่สอนทำเสื้อจริงนะผมจะสอนทำแค่ T-shirt เพราะเสื้อจริงมันก็ วิธีเดียวกันแต่ มันต้องเติมเพื่อสร้างมันต้องเติมเพื่อสร้างเสื้อของตัวเองครับ ผมก็เลยสอนแค่ T-shirt เพราะผมไม่มี Robux ผมไม่อยากเติมเกม โอเคมาตัดไป มาผมมาแล้ว ตอนนี้ผมดาวน์โหลด map เสร็จแล้ว มาแนะนำตัวละครในเกม ผมมีตัวและ ตัวนี้ ผมมีตัวนี้ตัวเริ่มต้นใครๆก็มีอยู่แล้วนะครับ ทุกคนมีอยู่แล้วต้องมีอยู่แล้วแน่นอน ตัวที่สองที่ผมมี Scientist อะไรเหรอ ใช่เปล่าใช่ Scientist เปล่า แต่ผมใช้ปูนะเนี่ยผมใช้ปู โอเคมา ตัวที่สองนะครับแต่คลิปนี้อาจจะยาวนิดหน่อย ตัวที่สาม ใช่เปล่า เอ้ยตัวที่สามลาด นั่นแหละไอ้เป็นตัว เดี๋ยวถ้าผมได้ตัวเทพๆผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องยาวหน่อยแต่ตอนแรกคลิปนี้จะได้อยู่ใน YouTube แต่ผมเปลี่ยนใจมาอยู่ใน TikTok แทน เพราะผมอยากให้ มีคนกดใจเยอะๆจริงแล้วตังค์ผมถึง 9,000 แล้วนะ แต่ผมซื้อไปแล้ว 9,000 ไอ้ไททัน อะไรไม่รู้ อันนี้ผมมีใช่ไหม มี อันนี้มี ตุเย่ มันอาจจะนานนิดหน่อยเพราะตัวละครผมมันเยอะ ตัวละครที่ผม unlock ได้อะ นี่ใช่ไหม ได้ ตัวนี้ นี่ woman เป็นตัว woman เดี๋ยวอ่านชื่อก่อน อ๋อกล้องโทรทัศน์ อันนี้ก็ โทรทัศน์แมน อัปเกรดเหรอ อัปเกรดโทรทัศน์แมนใช่ไหมผมไม่รู้ผมค่อยเก่งผมไม่ค่อย รู้ชื่อตัวละครแต่ผมเล่นเก่งเพื่อนผมยังเล่นไม่ได้เลย เอ้ยผม unlock ได้ อันนี้จริงแล้วผม เพิ่งกดล็อกได้เพราะผมตังค์ไม่พอแต่ตอนนี้ผมพอแต่ผมไม่อยากซื้อตัวอ่อนๆ นะครับ โอเคมา ผมต้องรีบซื้อแล้วก็รีบจบคลิป นะครับ รีบพาทัวร์ตัวละคร ให้หมดแต่ผมอาจจะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ ทำ เล่นแบบไม่ได้เล่นให้ดูนะ เอานี้ เพิ่งได้ unlock เหรอนี่ครับ ผม unlock ได้แล้ว อันนี้ปิง อะไรวะเขาเขียนอะไร อันนี้รักษา นะครับแล้วก็ตัวนี้ unlock แล้ว นี่บินได้ บินกลางอากาศเลย โอเคนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ ผมมี เมื่อกี้ผมน่าจะผมว่าผมตังหมดแล้วมั้งนะเมื่อกี้ดีเสียงซื้อไปหลายรอบแล้ว ผมดูตังหน่อยดิเหลือ 1,001 โอเค นี่ผู้หญิงสปิกมันหัวเหมือนสปิเกอร์แมนนะครับ จริงนะครับหัวเหมือนสปิเกอร์แมนแต่ เขาไม่ได้ตั้งชื่อเขาตั้งชื่อบูมบ็อก นะมาเขียนเขาชื่อบูมบ็อก อันนี้ผมมีอยู่แล้ว ต้องมีอยู่แล้วผมจำได้ อัปเกรดสไปเดอร์บูมบ็อกอัปเดตสไปเดอร์ บูมบ็อกอัปเกรดสไปเดอร์บูมบ็อกนั่นแหละ ผมไม่เรียกวันนั้นนะเพราะมันโคตรที่ เพราะมันมีแค่ตัวนี้สไปเดอร์ตัวนี้อยู่ในเกม ตัวที่ผมมีอีก ก็คือ ไททัน เทล่าแมนใช่ไหม ไททันเทล่าแมน ใช่เปล่าวะจำถูกเปล่าวะใช่ไททันเทล่าแมนเปล่า ใช่ไททันเทล่าแมน นี่ร่างอัปเกรดของไททัน เขา อัปเกรดให้เริ่มเหมือนไททันซีนีมาแมนเลย อันนี้ไททันเทล่าแมนแบบ ยังไม่มีเหมือนไททันทีแมนอะยังไม่มีลำโพงเนี่ย เฮ้ย ก็ดิ นี่ครับ ตัวละครเนี่ยเพราะผมฆ่า ตัวเองเร็วไปหน่อยเพราะผมรีบจบคลิป แล้วก็ตัวละครที่ผมมีอีกคือ ความเสียหายของไททันบูมบ็อกแมน เมื่อกี้อาจจะมีเสียงเสียงแบบนี้กันนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไร เพราะเมื่อกี้อยู่ดีที่แรงมาโอเค ตัวนี้ผมไม่ติดตามนะครับอันนี้ผมว่าถ้าผมก็จะมีอยู่นะครับ โอเค โอ้ นี่ครับ เอาใหม่ ชูตัวเองก่อน เดี๋ยว โอเค นี่ครับมีแค่นี้ ระดับหนึ่งมีแค่นี้ครับที่ผมแปลงได้ ระดับสอง นี่ตัวนี้ตัวแรกอ้าวแล้วผมยังไม่ได้ unlock เหรอ อัปเกรดไททัน เอ้ยผู้ผิด อัปเกรด โทรทัศน์อะไรวะไม่ใช่ ไอ้กล้องทัศน์อะไรวะกล้องส่องดาวใช่ไหม กล้องโทรทัศน์ โทรทัศน์ นี่ ตัวนี้ unlock แล้ว โอเคตุย นี่ครับแล้วก็มีอีกนะครับสไปเดอร์ 5,000 P โคตรแพง แต่มีกว่านั้น ฝั่งไททันเยอะกว่าอีก นี่ครับ อันนี้มีเกาะเหมือน คาเมล่าแมน เหมือนจีแมนด้วยแต่จีแมนไปก๊อปเทคโนโลยีของไททันคาเมล่าแมนมา เออ ฆ่าตายดูดิ เหล็กหล่นด้วย เหล็ก จิกจักจิกจักโอเคมีอีกนะครับ นี่ อัปเกรดบูมบ็อกแมน จบคลิป ขอตัดคลิปก่อนนี่ครับตัวสุดท้ายที่ผมมีโอเคไม่เป็นไร ก่อนจบคลิป